สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยครับผมราคาสองร้อยบาทครับผมถูกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมอ่าช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วนไอดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเอาสำหรับ อี พี นี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมเผื่อจะถูกใจตรงไหนอะไรเป็นนะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเหมือนเดิมครับผมนี่มาเริ่มเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้ารายการที่หนึ่งนะพี่นะองค์นี้ นี่ องค์นี้รายการที่หนึ่งครับผม นี่ นี่ อาจจะใช้จนสึกมาหน่อยนะพี่นะ นี่ นี่ องค์นี้จะคนละองค์กับเมื่อวานนี้นะพี่นะจะคนละองค์กับเมื่อวานนะองค์เมื่อวานนี้จะออกทองทองมากกว่านี้เลย องค์เมื่อวานนี้ปิดไปแล้วครับผมเนี่ยคนละองค์กันเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นองค์เดียวกันนะพี่นะเนี่ยองค์นี้ องค์นี้จะไม่ออกแบบว่าทองทองเหมือนองค์เมื่อวานนะองค์เมื่อวานจะออกแบบว่าทองทองเลยอะเมื่อวานเนี่ย สองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่งครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่สอง องค์นี้พระนางพญาครับผมเนี่ยเห็นไหม นะมีเม็ดลงเม็ดแรกขึ้นให้เห็นดีนะ เนี่ย นี่ครับ องค์นี้รายการที่สองครับผม นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผมรายการที่สาม นะครับนี่ รายการที่สามครับผมรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าครับผม องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าครับ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นรายการที่หกจะเป็นขุนแผนอาไข่พาซีกนะพี่นะนี่ ขุนแผนไข่พาซีกรายการที่หกครับผม นี่ครับนี่ตรงนี้รายการที่หกครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่เจ็ด นี่ พระปิดตารายการที่เจ็ดครับผมรายการนี้ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบรายการที่แปดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นรายการที่เก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคครับผมนี่ อ่าเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแครายการที่เก้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นพิอ่าเป็นพระปิดตารายการที่สิบครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่หลวงพ่อบทน้อยนะพี่นะนี่ รายการที่สิบเอ็ดครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่สิบสองครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อโสธรรายการที่สิบสามครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่จะเป็นอ่า พระผงสุพรรณครับผมนี่เป็นเนื้อหาสมเด็จนะจะเป็นพิมพ์ผงสุพรรณครับผมรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โตะรายการที่สิบห้าครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วครับผมรายการที่สิบหกครับผมจะเป็นเหรียญนะพี่นะ เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วครับผมรายการที่ สิบหกครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดเป็นเหรียญสมเด็จอ่าหลวงพ่อมุ้ยครับผมนี่เป็นเหรียญสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยรายการที่สิบแปดครับผม นี่ปีสองห้าหนึ่งศูนย์ครับผม รายการที่สิบแปดครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระผงจันลอยหลวงพ่อโต๊ะรายการที่สิบเก้า นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเกษมรายการที่ยี่สิบครับผม นะครับรายการที่ยี่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับนี่กิ่งดังเลยนะพี่นะ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระกุท้ายตลาดรายการที่ยี่สิบสอง นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระลีลาเนื้อดินรายการที่ยี่สิบห้าครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โกงธนูรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ เหรียญหลังเตารีดหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โกงธนูครับผม นี่ครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสครับผมนี่ รายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมครับผม นี่ รายการที่ยี่สิบเก้าครับผม อ่าไม่ใช่หลวงพ่อเกษมหลวงพ่อพรหมผมก็ <laughs> ต้องขออภัยนะครับเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปีหนึ่งสามครับผมรุ่นพิเศษไม่ใช่หลวงพ่อเกษมขออภัยนะพี่นะ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมเป็นรุ่นพิเศษครับผมสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างโรงเรียนอ่าปีศูนย์เก้าครับผม นี่รายการที่สามสิบนะพี่นะ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ